ไปดูกันที่อุตสาหกรรมยานยนต์ในภูมิภาคอเมริกาเหนือกันบ้างนะครับ จริง ๆ แล้วแคนาดาเองก็ดีเม็กซิโกเองไม่มีแบรนด์รถยนต์ของตัวเขานะครับ แต่ว่าพวกเขาเนี่ยเป็น outsource ในการผลิตนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยเม็กซิโกเป็น outsource ในการผลิตค่ายรถยนต์เยอะแยะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น Ford เองก็ดี General Motors เองก็ดี หรือแม้กระทั่งแบรนด์จีนเองก็ดี ทีนี้การที่โดนัลด์ทรัมป์จะมีการจัดเก็บภาษีสินค้าจากเม็กซิโกและแคนาดา แน่นอนส่งผลกระทบนะครับต่ออุตสาหกรรมยานยนต์อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ถึงแม้จะเป็นแบรนด์สหรัฐก็ตามแต่ ไปดูกันบ้างนะครับว่าการผลิตรถยนต์ในอเมริกาเหนือเองอาจจะลดลงไปเกือบ1ใน 3นะครับภายในสัปดาห์หน้าเลย อันเป็นผลมาจากภาษีศุลกากร 25%ที่โดนัลด์ทรัมป์นี้นะกำหนดต่อเม็กซิโกกับแคนาดา ในขณะที่บริษัทผลิตรถยนต์พยายามลดต้นทุนนะครับลงไปเรื่อยๆ ส่วนผู้บริโภคเองตอนนี้ชะลอการซื้อรถยนต์ไปก่อนครับ จากการวิเคราะห์ล่าสุด S&P Global Mobility การผลิตที่หายไปคิดเป็นโดยปริมาณนะครับ 20,000 คันต่อวัน กระทบต่อเรื่องการผลิต ความเป็นไปได้ในการปลดพนักงาน และแนวโน้มเพิ่มขึ้นนะครับถ้าเกิดภาษีที่ทรัมป์บังคับใช้นี่นะครับไม่เปลี่ยนแปลงหรือไม่ยอมลดลง S&P Global Mobility บอกว่าโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยมีผู้ผลิตรถยนต์นะครับ 25 ราย ที่ผลิตรถยนต์ขนาดเล็กในอเมริกาเหนือ 60,000 นะครับ 3,900 คันต่อวัน ส่วนใหญ่ประมาณ 65%ประกอบที่สหรัฐ ตามด้วย 27%ที่เม็กซิโก 8%ในแคนาดา การผลิตที่ได้รับผลกระทบนั้นก็จะแตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับบริษัทแต่ละบริษัท รุ่นแต่ละรุ่นที่ตั้งโรงงาน มีความหมายว่าโรงงานบางแห่งอาจต้องหยุดการดำเนินการชั่วคราว หรือผลิตน้อยลง เพราะชิ้นส่วนที่ต้องใช้ข้ามพรมแดนนะครับ มันจำเป็นต้องมีการเสียภาษีศุลกากรเพิ่มขึ้นด้วย ทีนี้หุ้นกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์เองนะครับปรับตัวร่วงลงมากกว่าตลาดหุ้นโดยรวมนะครับมากกว่าค่าเฉลี่ยเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานี่แหละครับเพราะว่าผลกระทบจากภาษีศุลกากร ผู้เชี่ยวชาญบางคนกังวลนะครับว่าบริษัทผลิตรถยนต์พวกนี้อาจจะมีการผลักภาระต้นทุนไปยังผู้บริโภคก็ได้ ราคารถยนต์เองก็จะปรับตัวสูงขึ้น แน่นอนก็ส่งผลกระทบนะครับทำให้อุปสงค์น้อยลงเพราะว่าราคามันสูงขึ้น ทางด้านของจอห์นบอสเซล่า CEO กลุ่ม Alliance for Automotive Innovation เป็นกลุ่มการค้าที่เป็นตัวแทนของอุตสาหกรรมยานยนต์ครับที่ขายรถยนต์ในสหรัฐบอกว่า ผู้ผลิตรถยนต์ทุกรายจะได้รับผลกระทบจากภาษีศุลกากรเหล่านี้ ในแคนาดา เม็กซิโก ส่วนใหญ่คาดการณ์ว่าราคาของรถบางรุ่นจะเพิ่มไปถึง 25%เลย ผลกระทบเชิงลบนะครับต่อราคารถยนต์นะครับจะเกิดขึ้นเกือบทันทีทีเดียว ถามว่าหุ้นของบริษัทที่มีการนำเข้าสินค้านะครับที่เป็นโดยเฉพาะยิ่งเลยรถยนต์เป็นไงบ้าง GM ร่วงลงไปกว่า 4% Ford ดิ่งลงไปเกือบ 3%ในขณะที่ Chipotle ซึ่งเป็นผู้นำเข้าอะโวคาโดนะครับประมาณครึ่งหนึ่งเม็กซิโก ปรับตัวลงไป 2%ในขณะที่ Target ลดลง 3% CEO ของบริษัทได้บอกนะครับว่าราคาผลิตภัณฑ์บางอย่างจะสูงขึ้น ในไม่กี่วันนี้เพราะภาษีศุลกากรที่ตอนนี้เริ่มต้นบังคับใช้แล้วนั่นเองครับ ฝากกด subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งช่วยเตือน เพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth กันนะครับ